และนี่ก็คือบูธ Kawasaki ภายในงาน Motor Expo 2024 ที่ Impact เมืองทองธานีครับ สวัสดีครับ ผมโจซูไบนะครับ ก็จะมา present มานำเสนอนะครับกับโมเดลที่เปิดตัวกันภายในงานนี้ด้วยนะครับ กับบูธ Kawasaki นะครับ บอกเลยว่ามีหลายรุ่นเช่นเดียวกันนะครับ ไม่แพ้กับแบรนด์อื่นๆเลยนะครับ เริ่มจากตัวโมเดลที่ผมกำลังคร่อมนั่นคือ Kawasaki ZX-6R นะครับ super sport ไซส์กลางนะพิกัด 600 ซีซีนะครับก็ยังคงให้ความเป็นเสน่ห์ของ sport bike อย่างเต็มพิกัดนะครับด้วยท่านั่งขับขี่แล้วก็ตำแหน่งตัวแฮนด์สำหรับสายสปอร์ตนะครับที่อยากจะซิ่งในสนามแล้วจะเทโค้งซ้ายนะครับหรือว่าจะเทโค้งขวานะครับรุ่นนี้ก็ถือว่า ตอบโจทย์นะครับมาพร้อมกับชุดสีที่มีการอัปเดตใหม่แต่ก็ รายละเอียดอื่นยังคงเป็นเสน่ห์ของโมเดลรุ่นนี้ครับกับ Kawasaki ZX-6R นะครับพร้อมกับช่วงล่างนะครับที่เป็นโชวะ upside down มาให้นะครับรวมถึงตัวจานเบรกนะแล้วก็ อันนี้น่าจะให้ยาง Pirelli มานะครับ ชุดสีก็ถือว่าให้ความสุขุมนะครับดูคุมโทน ดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับส่วนโช้คหนังก็เป็นโช้ค ตัวของโช้คเดี่ยว sub tank มาให้นะครับสำหรับ Kawasaki รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ผมทราบราคานะครับราคาเปิดอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับลองมาคร่อมลองมาจับจองกันได้นะครับสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ต่อมาเรามาดูสายของ คลาสสิกกันก่อนนะครับกับ Kawasaki W230 รุ่นนี้นะถือว่า ใครที่เป็นสายคลาสสิกเนี่ย Kawasaki ก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ทำโมเดลนี้ออกมาได้ดีเช่นเดียวกันนะครับกับ W230 ก็ถือว่าเป็นโมเดลในตำนานของ Kawasaki ในยุคก่อนๆแต่ก็มีการอัปเกรดพัฒนานะครับตัวของระบบฟังก์ชันการใช้งานต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานของคนยุคใหม่ได้มากยิ่งขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นตัวของท่านั่งการขับขี่ตัวเบาะนะครับรวมถึงตัวระบบเบรกที่ติดตั้งมาเพิ่มให้นะครับแต่ก็ยังคงให้ความเสน่ห์ความคลาสสิกในแบบรถโมเดลรุ่นก่อนๆนั่นเองนะครับกับ W230 ทั้ง 2 คันนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวลองคร่อมให้ดูนะก็ถือว่าเป็นโมเดลที่มีความสวยงามไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าชิ้นส่วนการออกแบบต่างๆเนี่ยก็ถือว่ายังคงให้ความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นคลาสสิกอย่างขนานแท้จริงนะครับนี่นะครับตัวแฮนด์ที่เป็นในชุดของการชุบโครเมียมนะครับ กรอบไฟหน้าเนาะแล้วก็ตัวเรือนไมล์ที่เป็นตัวของ อนาล็อกนะครับเป็นแผงหน้าปัดนะ 100% เลยทีเดียวนะยังคงแบบ เต็มไปด้วยความเสน่ห์นะครับสำหรับ classic bike นะครับที่ชื่นชอบรถคลาสสิกนะรุ่นนี้นะ ตอบโจทย์นะฮะสำหรับราคาก็เดี๋ยวลองมาถามเซลล์กันดูนะครับเดี๋ยวเราจะจิ้มไว้ข้างล่างแล้วกันนะครับว่าราคาจะเท่าไหร่แต่คิดว่าไม่น่าจะแพงนะครับเพราะรุ่นนี้ก็ สวยอ่ะเพราะว่านะดูจากเสื้อสูบแล้วก็ยังคงเป็น เสื้อสูบที่มีเสน่ห์นะรุ่นนี้ไม่มีหม้อน้ำด้วยเนาะ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับ W230 ทั้ง 2 คันนี้นะครับปะเรามาดูคันนี้กันต่อครับ Kawasaki Z500 SE นะก็ถือว่าเป็น Naked Bike ค่ะ พิกัดไซส์กลางแล้วกันนะครับสำหรับ Naked Bike นะครับ Z500 SE คันนี้นะออกแบบมาให้ดู มีความเป็น รถ sport bike ที่ยังมีเสน่ห์ในแบบ Kawasaki ยุคของความ บุกเบิกยุคทองของคนที่เล่นสวากิ เยอะมากมายเยอะแยะมากมายนะครับนี่เลยนะ Z500 SE คันนี้นะครับเดี๋ยวราคามาบอกพร้อมกันกับอีกโมเดลรุ่นหนึ่งนะ รุ่นนี้ก็ลองมาคร่อมกันได้ครับ ที่บูธ Kawasaki ครับผม ต่อมารุ่นนี้นะครับ ไม่นำเสนอคงเป็นไปไม่ได้นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะที่ตอบโจทย์ภายในบูธ Kawasaki เช่นเดียวกันนะครับกับ Kawasaki ตัวของ Ninja 500 นะครับที่เป็นเวอร์ชันของ 2024 นะมาพร้อมกับชุดสีและลวดลายใหม่เลยทีเดียวนะครับกับชุดสีประจำค่ายเนาะแล้วก็ตัดแต้มด้วยสติกเกอร์นะ ของสีเหลืองแล้วก็สีขาวนะผสมกันก็ดูมีความลงตัวมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับ Ninja 500 รุ่นนี้นะฮะแต่ยังคงให้ความเสน่ห์ของความเป็น sport bike ได้อย่างเต็มพิกัดนะดูจากท่านั่งเนี่ย มัน ดูกำยำมันดู ให้ความเป็น superbike ในแบบยุคก่อนๆเนาะยังคงมีเสน่ห์เหมือนเดิมแหละถ้าพูดรวมๆอ่ะรุ่นนี้ก็อัปเกรดมาหลายอย่างเช่นเดียวกันนะไม่ว่าจะเป็นตัวของ smart key นะที่สามารถ ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ตัวของหน้าจอสี TFT ติดตั้งมาให้นะพร้อมตัวของฟังก์ชัน หน้าจอเนี่ยก็เป็นในส่วนของ Race Mode นะที่ใช้ในการขับขี่ในสนามแข่งนั่นเองครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ Ninja 500 แล้วก็ตัวของ Z500 SE เปิดราคาเท่ากันนะครับที่ 219,800 บาทเท่านั้นนะครับฟังอีกครั้งนะครับ 219,800 บาทเท่านั้นนะครับ ลองมาชมกันได้ภายในงานนี้นะครับ ต่อด้วยโมเดลนะครับสาย cruiser นะที่เปิดตัวไปเมื่อ ถ้าจำได้ก็น่าจะปี 2 ปีที่แล้วครับ กับ Kawasaki Eliminator 400 นะครับนะ cruiser 2 สูบรุ่นนี้ก็คงนะยอดฮิตนะขายในต่างประเทศรวมถึงบ้านเราอีกด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็จะเป็น cruiser พิกัด 400 cc นะที่ยังคงมีขายในบ้านเรานั่นเองนะครับกับ Eliminator 400 นะฮะต่อมานะครับก็จะเป็นในรุ่นของZX4R รุ่นนี้นี่ครับเปิดตัวมาพร้อมกับ Eliminator เลยนะครับ แล้วก็ได้ทดสอบไปแล้วที่พีระสกิตเท่าที่จำได้เนาะเป็นไงนี่ครับโช้คโชวะสีทองนะครับ SFF BP นะก็ถือว่ามีนะมิติสัดส่วนต่างๆ ก็ถือว่าให้ความค่อนข้างที่จะกระชับนะสำหรับสาย sport bike คิดว่าน่าจะพิกัดเริ่มต้นสำหรับไซส์กลางนะ ZX4R รุ่นนี้นะก็ถือว่า เป็นอีกรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ลองมาชมหรือว่าลองมาจับจองกันได้นะครับ